สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนตอนนี้แม่น้องปานกระยู่ที่หงเหียนของลูกป่านเนาะซึ่งว่าตอนนี้แม่นางอยู่้านขายของคือขายขนมอยู่ทานยวงเหียนลูกป่านนะคะตอนนี้เฮากำลังจะพากันไปซื้อซื้อผืนสิ้นเนาะซื้อสิ้นะนะดนบบเพราะว่าแม่น้องปานซื้อสิ้นอยู่ในหงเหียนแนละน้วนี้ มีตีนสิ้นแล้วเอาก็จะไปซื้อเนืออีกอันหนึ่งเด็กนปไหนเล็กไปซื้อผื่นมาใส่แล้วก็ไปตัดนาะทุกคนเพราะว่าพุงเหี้ยนลูกปัดเนี่ยตองไปใส่ซิ้น เขาปอนึ่งแล้วต้องได้นุ่งซินแล้วก็ให้มันตามระเบียบของเนียนเพิ่นเนะาะก็คือว่าต้องได้ใส่ซินแล้วก็ใส่ตีนแบบนี้เนาะเพราะว่าผ่านมาแม่น้องปานก็ไปตัดให้ลูกปานแล้วแต่ว่ามันมีคอนุ่งเนาะทุกคนเลยว่าต้องไ,ไปซื้อซินอีกเนาะคือซื้อผืนมาต่อสตีนะีเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลยนะทุกคนตลาดนี่แม่น้องปานกับมาฮอดตลาดแล้วเนาะมาฮอดตลาดลองศาดแล้วตอนนี้ เขาก็จะพากันไปเลาะเบิ hmm. ้งสิ้นน้ากันเลยทุกคนราคามันจะเท่าใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งไปรุ่นน้ากันทุกคนตายอันนี้ตอนนี้เขากลับมาหอนหานละเด้อเดี๋ยวมาเบิ้งสิ้นน้ากันอันนี้ก็บรรลลงมือวะมิลมู่ก็ตัวเดียบงสิ้นกันทุกคนจะกได้ผื่นสิ้น เดี๋ยวรอมาพี่ป้อมโอ้เิ่นอัดหานโมดสงสัยเขาไปซื้อเครื่องค่ะนะไปออกไปรอบไป้อ,ปอปมเนี่ยมาด้ป้อมมีผืนซิ้นบ่เออผืนมันของนักขีเหียนค่ะอยู่แถวไหนอ๋อไปอยู่ทางนามาพี่ลูกเดี๋ยวไปป้อม เป็นเครื่องเป็นกระเป๋าของเด็กน้อยเนาะกระเป๋านักเรียนดูดีทุกคนเดี๋ยวมาเบิ้งกันนี่นักเรียนใครก่อนน0ิบปลายพู้นนะ กระพนดำๆแมตัวนี้หละลูกนี่พวนงามหนักห้าสิบเน,เนาะความยาวมันเสมอกันวะซ้ำกันเหรอซินถึงซินนี่นะซ้ำกันเหรอ เอั่งคืนนึงฮะสิทแม่เรคือเหมือนเชือนีโอ้ยนแม่แอีกกนึงเดียวแม่่สู้ราอีกรน่งอาืนเดียนี้ก่อน่เอาปืนเดวกอนแม่แม่ อ่ะคุนเดียวก็นะทุกคนเดี <ibe> so ๋ยวโมขัดไปตัดก็ได้สองขื่นละเมนาแม่นกป่านแต่มาซื้อให้ลูกอีกขืนนอ่ะเน่มื่อเอาถุงยางมาใส่ไว้ตั้งเป่าบ่ได้เน้อก็หน้าก็แม่จังซื้อให้ตีน่าโซนที่อันนี้ ก็อยากได้ชมเฮียนอืมมือหน้าก็จังซื้อเนามืออาให้กระป่านก่อนเนาะกระป่าปนอยู่ยก่อนนึ่นงน,น,นี๋เน,นาะโหเคท,ทุกคนตอนนี้แม่น้องป่านก็ซื้อกินได้แล้วเนาะดีใจบ่ดีใจนี่มือหน้าจังมาซื้ออีกเนาะถ้าว่าไปตัดบ่ได้ส่งผืนแล้วจังมาซื้ออีกเนาะทุกคนตอนนี้แม่น้องป่านก็มาห้อนหานตัดสินแล้วเนาะ มาตัดชิ้นให้ลูกสาวนี่กะหารนตัดเสื้อผ้าตัดชิ้นแม่น้องป่านก็นเอาสุดคู่มาตัดอยู่นี่แหละเดี๋ยวบึ้งของลูกของลูกตัดเพื่อไว้เดเอาลบใน,น,นะนแม่บ่เอาหลบในนึงน่งเพราะว่า เอาเ,อาเอาามออออสิอเ<อ>เเ<อ>เาาพื่อ,อ,อไวเพระาะว่ามันยังชิ้นใหญ่เด,ด็กน้อยะใหญ่ไวอยู่ดียุดหยุหยุดลุงเตาไปไกลอ๋ตนี้เอ่เออประมาณนั่นแลนหละนุ่งวอเนือคอวา,ายนีะ อันเจ้าเบอรมาดูสิได้แค่สองพืนนบอ่ะอือมันโบดได้โบได้ว่ะขั้นมันยาวายขวานนันแมตต์เลยสุ่มกว้างเอาแบบนานแมตต์เลกแล้วได้อันนี้อบอนแมตตอือโอ้ยม,ม,มันสบกระเทินเนาะ บริเวณลูกคันว่ามันพอได้แล้วเจะเอาหัวทางอื่นใส่ให้ลูกเอได้ได้ปะสองผืนแต่ว่าหัวนม่เขาจะซักใส่เอาโดยแล้วจะเอา,าปั๊ดไปเอายุกกระเป๋าแมไปตีนสิ้นอยู่ฮะเออยู่ไนกระเป๋ามาให้เพื่อนตีนสิ้นเห็นบ่เออเอามา ผืนนี้ได้ได้สองผืนทุ้มัวกว้ากนได้เหอึัวีอันนีุ้ะมาูหเอาหัวใส่ให้ได้เจ้าหูเฮ็ดอันถงเส้นี้บ่เจาะถงวะเออเจะาถงให้ได้แม่เจาะถงเเจาาถงเออจาะวะเออโบจาะก็ได้สัน ปานนะปานดาวต้องไเจดซื้อทุกคนพอยายันหลงเนะาะยันหลงกันอสองผืนอของค่อยพันเงินได้ง่ายวะยางานเองงานอะางบ่เอออันของลูกค่อยขัยนจะตัดทันกันเพราะมันแล้ววันเสาร์วนันที่นี่ค่อยได้มันก็ไม่ได้ยากเลยตัดจินนะ่ะ เออวันเสาร์วันทิตวันวันทย์ค่อยชิม,มเอาเพราะว่ามันจัดมันอย่างได้นุ่งเครื่องเลยเนาะเออ,เอ,อ,เอ,อทุกคนตอนนี้แม่น้องปานก็เอาเครื่องมาตัดเอาซิ้นมาตัดให้ลูกปัดแล้วแลวเนาะตอนนี้เฮากกําลังจะกลับบ้านเนาะเดี๋ยวคลิปนี้แม่น้องปานก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะทามาคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแจ้งห่งๆแม่เบ้าก็ได้กับชีบาวกับบ่าแห้งๆเอา โอเคเดี๋ยวทีนี้ย์จะพาทุกคนไปปกดใจ์ว<อ>ดใจปวดตาตาใจต้องไม่น้องปั่นกันจได้งไงเดิอจะหาทีไปไม่ับต้องไม่น้องปัน่นสแนอบายบายแล้วเจอกันใหม่ได้ทุกคนเหตุเลทุกหรอ